ก็วันนี้จะมาเปิดประเด็นถึงคลิปที่แบบเราอยากทำมานานแล้วนะคะ ก็คือนั่งสับสนว่าจะเป็นบอยหรือจะเป็นสาวดี หรือจะเป็นเก้งหรือจะเป็นสาวประเภทสองดีนะคะ เอาล่ะนะคะ ก็วันนี้จะมาเปิดประเด็นถึงคลิปที่แบบเราอยากทำมานานแล้วนะคะ ก็คือนั่งสับสนจะเป็นบอยหรือจะเป็นสาวดี หรือจะเป็นเก้งหรือจะเป็นสาวประเภทสองดีนะคะอ่ะก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดกันเรื่องนี้เลยนะคะ ซึ่งต้องบอกกันนะคะว่าแคลร์เป็นคนหนึ่งที่แบบเราผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราผ่านมาทั้งโลกที่เป็นบอยแล้ว แล้วก็โลกที่เป็นสาวแล้วแบบเต็มตัวแล้วอะจนเราอยากเอาประสบการณ์ตรงนี้มาแชร์ให้กับน้องๆที่กำลังสับสนอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่รับฟังอะนำไปปรับใช้แล้วก็ฟังหูไว้หูนะคะ ก็คือไม่ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราฟังมาเราก็ให้มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้สิ่งที่เราพูดอะไปเปลี่ยนแปลงใครนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยเราเป็นคนที่สับสนมากๆกับสิ่งที่เรากำลังจะเป็นอยู่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเริ่มต้นมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วที่เรารู้สึกว่าเราอะอยากเป็นผู้หญิงแบบเต็มตัวมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโตมาเราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นผู้ชายอะเราก็เริ่มแบบหยิบจับอะไรที่มันเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงต่างๆ แล้วก็เริ่มแต่งตัวให้มันเป็นผู้หญิง เริ่มแต่งหน้าแต่งตานะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราอยาก take ฮอร์โมนนะคะอ่ะพอมันมาถึงจุดนี้แล้วอะเรา take ฮอร์โมนแล้วใช่ป่ะเราก็ทำเลยปุบปับ ซึ่งเราก็แบบเป็นเต็มที่เลยอะเออเป็นตุ๊ดตุ๊ดเด็กที่แบบทำอะไรสุดโต่งเลย แล้วก็แบบหน้าบวมมากเพราะว่า take ยาผิววิธีด้วยนะคะ พอมันมาถึงจุดหนึ่งอะเราก็เริ่มอยากจะมีแฟน ซึ่งตอนที่เราออกสาวเลยอะเราไม่มีใครเข้าหาเราเลย แล้วมันก็มีเพื่อนเราอะที่แบบเป็นเก้งอะก็แนะนำมาว่าเฮ้ยลองบอยไหม เพราะว่าแบบเออแกถ้าแกแบบแต่งบอยอะแกก็รุ่งนะ เพราะแกก็ดูดี เราก็เลย อ่ะหยุดทุกอย่างที่เป็นแบบเกี่ยวกับฮอร์โมน แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเลย เปลี่ยนตัวเองมาแบบเปลี่ยนแปลงมาเป็นเก้งเลยอะก็เริ่มแต่งตัวเป็นผู้ชายแอปแมนอะไรต่างๆนะคะ พอมันเป็นแบบนั้นแล้วอะทุกคน เราก็รู้สึกว่ามันมีคนเข้าหาเราเยอะมาก แบบเยอะมากจริงๆอะที่เป็นเก้งอะนึกออกปะแล้วคือสังคมเก้งอะก็จะเป็นอีกแบบเลยก็คือแบบ friendly แนวแบบทั่วถึงอย่างเงี้ยยอดไลค์อะไรเงี้ยก็คือจะสื่อถึงกันหมดเลย แล้วคือเราก็ได้เจอกับคนที่เขารักเราที่แบบเป็นเก้งจริงๆ แต่พอมันมาถึงจุดๆหนึ่งอะเรารักในการทำ YouTube เรารักในการแต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยอะเราก็เริ่มสับสนกับตัวเองเว้ยว่าเราควรจะมาทางไหนดี เราก็เลยตัดสินใจ กลับมา take ฮอร์โมนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเริ่มแต่งหญิงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยจนมันทำให้คนที่จีบเราอยู่ตอนนั้นอะสับสนเว้ยแต่เขาก็ยังคบกับเราอยู่นะจนมาถึงปัจจุบันนะเราเริ่มไว้ผมยาวแล้วอะมันเลยทำให้เขาอะทิ้งเราไปเลยเว้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีจุดยืนของตัวเองอะปล่อยไปเลยดีกว่าและฉันอยากจะสาวให้เต็มที่แคร์รู้สึกว่าตอนที่แคร์มาทางสาวเต็มที่เลยอะด้วยความที่เราอาจจะแบบยังยังสวยไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราก็จะพูดตรงๆเนาะว่าเราอ่ะก็ไม่มีใครเข้ามาจีบหรือเข้าหาเลยตอนนั้นเราก็แบบเลิกไว้ผมยาวแล้วเนาะอย่างที่แบบเออเราอยู่ใน YouTube อะเราก็จะลงคลิปตลอดว่าแบบเราไว้ความยาวผมเท่าไหนอะไรเงี้ยซึ่งบอกได้เลยว่าเราไม่มีใครเข้ามาหาเลยก็เลยได้ทำการตัดผมอีกรอบนึงก็คือมาเป็นทรงนี้นะคะก็มีคนมาเข้าหาเราเหมือนเดิมและสิ่งที่แคร์จะสื่อคืออะไรก็คือ เราเป็นอะไรแล้วเรามีความสุขอะก็เป็นไปเลยเว้ยอย่างแคร์อะ ตัดผมสั้นแล้วก็แต่ง boy ในชีวิตประจำวันแล้ววันไหนอะอยากแต่งหญิงก็แต่งเป็นผู้หญิงเว้ยคือก็เป็นมันให้หมดทั้งทุกอย่างไปเลยไม่ต้องไปโฟกัสว่าสาวมันจะต้องแบบสาวจ๋าหรืออะไรไปเลยนะคะตอนนี้เราก็ได้ทำการแบบตัดผมสั้นให้มันกึ่งแบบกึ่งกึ่งกึ่งอะคือ boy ก็ได้ girl ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะวันไหนอยากจะแบบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยก็แค่โพกผมออกมาให้มันดูเป็นทรงแบบเออผู้หญิงอันนี้เป็นทรง mullet girl นะคะแบบเอออยากแนะนำให้ใครหลายๆคนที่แบบวันไหนอยากแต่ง boy หรือวันไหนอยากแต่ง girl ก็คือทรงเนี้ยมันได้เลยเว้ยคือแบบอ่ะอย่างวันไหนอยากแต่งเป็นผู้หญิงใช่ปะก็ทำทรงนี้ไปเลยแล้วคือแบบอ่ะในรูปก็คือในรูปเลยคือมันสวยด้วยละมุนด้วยนะคะแล้วก็หวานด้วยแล้ววันไหนอยากเป็น boy ใช่ปะก็แค่แบบทัดหูเข้าไปแค่เนี้ยมันก็ boy แล้ว คือเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันก็พอแล้วนะคะก็ไม่ต้องไปหาคำตอบอะไรมากลองดูกับตัวเองนะคะลองอยู่กับตัวเองเรื่องฮอร์โมนอ่ะเอ่อคิดดีๆก่อนใครที่แบบยังลังเลอยู่อ่ะก็อย่าเพิ่งไป take ฮอร์โมนนะคะเพราะว่ามันมีผลกับหน้าอกเนาะเออก็ก็ลองไปให้สุดโต่งไปเลยก็ได้แบบเออสมมติว่าสับสนว่าจะเป็นสาวหรือจะเป็น boy อย่างเงี้ยอย่างตอนที่แคร์กำลังสับสนดูอะ แคร์ก็สาวเต็มที่ไปเลยนะแบบใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงแบบแต่งตัวเป็นผู้หญิงทุกวันไว้ผมยาวแต่มันถึงจุดๆนึงอะเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขซึ่งบางคนอะเขามีความสุขนะกับสิ่งที่แบบอย่างเพื่อนแคร์อย่างเงี้ยอะสับสนแล้วพอได้ลองแต่งแบบสาวทุกวันอะเขาชอบเขาชอบในการแบบ สวยทุกวันได้ทำเล็บอะไรเงี้ยเออก็คือก็คือถูกทางแล้วอะเขาหาตัวเองเจอแล้วแต่สำหรับแคร์อะมันรู้สึกเหมือนมันฝืนตัวเองอะเรายังมีความต้องการแบบเหมือนชีวิตมันขาดอะไรไปอะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขนะคะงั้นวันนี้นะคะแคลร์ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าแคลร์จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนหรือน้องๆหลายๆคนนะคะที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะงั้นวันนี้นะคะแคลร์ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้า ใครที่สงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์คลิปด้านล่างเอาไว้ได้เลยนะคะงั้นวันนี้ค่ะแคร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามแคร์จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย